สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับในรายการโสพลโซเชียลครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่นี่เลยครับโรงเรียนห้วยใหญ่นั่นเองจะพาทุกคนเลยมาทำความรู้จักกับน้องๆกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งมีความสามารถมากๆในเรื่องของกีฬานั่นเองนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เล่นกีฬาได้นะครับแต่น้องๆเป็นตัวแทนการแข่งขันกีฬาประเภทวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจังหวัดชลบุรีอีกด้วยนะเขาบอกว่ามีความสามารถมากๆเลยนะครับและก็วันนี้ครับทางบริษัทโสพลเคเบิลทีวีของเราก็อยากจะขับเคลื่อนความฝันของน้องให้ไปได้ไกลกว่าเดิมด้วยการมอบทุนนะครับให้กับน้องๆเนี่ยสามารถเล่นกีฬาแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองได้นะครับเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับน้องๆกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับกลุ่มน้องๆเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรีนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่านะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องๆทั้งทีมเลยนะครับแต่ว่าด้านข้างผมฝั่งซ้ายนี้เป็นหัวหน้าทีม
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพันลุงหลิงนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องออนค่ะ
น้องออนนะครับน้องออนเนี่ยเราเป็นหัวหน้าทีมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ สิบสอง ปีค่ะ
สิบสอง ปีแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมถือว่าแล้วเป็นไงครับเรามีการรวมตัวของกลุ่มสมาชิกการแข่งขันวอลเลย์บอลได้ยังไงทำไมถึงมารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้เป็นการคุณครูคัดเลือกมาหรือว่าเป็นความสมัครใจของแต่ละคนครับ
ความสมัครใจของแต่ละคนเลยค่ะ
อืมก็คือเหมือนกับว่าใครอยากเล่นก็มาเล่นด้วยกันก่อน
ค่ะ
นะครับ
แล้วทีนี้ก็ค่อยมารวมกลุ่มกันเล่นได้
เนี่ยเล่นได้นะครับแล้วแต่ละคนทำไมถึงมีความสามารถเก่งขนาดนี้ตอนที่พี่อยู่ป หก พี่ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ตั้งใจจะเล่นกีฬาอะไรแบบจริงจังอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้เป็นถึงตัวแทนจังหวัดของชลบุรีครับทำไมเราถึงตั้งใจเล่นกันขนาดนี้
คือซ้อมมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่ปสองเลยค่ะ
ครับ อืม นะซ้อมตั้งแต่ป สอง เล่นแบบนี้มาทุกวันมีทีมมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็ตอนเย็นเลิกเรียนก็มาซ้อมกับคุณครูทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า และแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง อย่างเราเนี่ยเราเป็นหัวหน้าทีมเรามีหน้าที่อะไรครับ
ก็มีหน้าที่ตบเลยค่ะ
มือตบ
มือตบเลย
มือตบนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ขอบอกว่ามือตบนะฮะ แล้วใครเป็นมือเซตครับ อันนี้ มีไหมมือเซตไม่มีเหรอ
คือตั้งผลัดกันมีตัวตบสองคน
อ่าอ๋อหลายคนเลยนะครับก็
ผลัดกันตั้งแล้วก็ตบกันอยู่สองคนเงี้ยค่ะ ส่วนที่ที่เหลือก็จะเป็นคนรับ
ครับผม ตอนนี้ครับพวกเราทุกคนเนี่ยได้เป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ เป้าหมายต่อไปในการเป็นตัวแทนของระดับภาคต้องไปแข่งกับจังหวัดอื่นๆและคราวนี้ไม่ใช่แค่ชลบุรีอย่างเดียว เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่เราจะได้ก้าวข้ามการแข่งขันระดับจังหวัดไปแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
นะฮะแล้วก็แต่ละคนนี่มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ่าก็อย่างนี้เราก็ยังซ้อมต่อทุกวันเลย ต่อให้เราเป็นแชมป์ระดับของจังหวัดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วเป้าหมายสูงสุดของเราเคยคิดไหมว่าเราอยากจะไปถึงระดับประเทศ
เคยค่ะ
นะและทุกวันนี้ก็ต้องคิดอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับฝันให้ไกลแล้วก็ต้องไปให้ถึงนะครับแล้ววันนี้ครับเห็นบอกว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ยก็ยังขาดในส่วนของอุปกรณ์บางประเภทใช่ไหมครับตอนนี้ที่เราขาดเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็มีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ชุดที่จะใส่วอร์ม
อ่าฮะ
แล้วก็อุปกรณ์กีฬาต่างๆค่ะ
ครับพวกลูกวอลเลย์บอลพวกอุปกรณ์ใส่ลูกบอลอะไรพวกนี้ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือน้องๆก็ยังต้องการการสนับสนุนนะครับจากท่านผู้ชมทางบ้านอยู่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานบุคคลหรือว่าองค์กรนะครับก็สามารถให้ความช่วยเหลือกับน้องๆได้เลย และด้านหลังของผมในตอนนี้นะครับเป็นสนามในการซ้อมกีฬาวอลเลย์บอลที่น้องๆเนี่ยใช้ในการแข่งขันนั่นเองนะครับจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยปกติถ้าเราพูดถึงสนามวอลเลย์บอลเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในโรงยิมมีอุปกรณ์ในการป้องกันแสงแดดพร้อมมีเน็ตอย่างดีนะครับแต่ว่าด้านหลังผมในตอนนี้นี่เลยตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นในตอนนี้เลยนะครับคือเป็นลักษณะของพื้นปูนซึ่งตะข่ายก็อาจจะมีการชำรุดบ้างนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะสมในการซ้อมแบบจริงจังสักเท่าไหร่เลยนะครับและในมือผมตอนนี้ครับ อย่าอย่าคิดว่าเป็นเศษอะไรนะฮะอันนี้คือลูกวอลเลย์บอลนะครับซึ่งใช้ในการซ้อมจริงเมื่อกี้ไปหยิบออกมาจากที่ซ้อมเลยนะฮะไม่มีการเตรียมไม่มีการอะไรแน่นอนจะเห็นว่าหนังของลูกเนี่ยเปื่อยไปหมดแล้วนะครับเจอแต่เป็นขุยๆอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆก็ยังต้องการการสนับสนุนจากท่านผู้ใจดีจากทางบ้านนะฮะก็ร่วมสนับสนุนกันเยอะครับช่วยกับทำความฝันของน้องให้กลายเป็นจริงครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณโบ๊ทรัฐกิจเฮงตระกูลนะครับท่านรองกรรมการบริหารบริษัทโสภณเคเบิลทีวีนะครับสวัสดีครับคุณโบ๊ทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับคุณโบ๊ทวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างฮะหลังจากที่ได้มาเห็นโรงเรียนที่น้องๆมีการเป็นตัวแทนของระดับจังหวัดในการแข่งขันวอลเลย์บอล
ก็สุดยอดนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังนี่เป็นตึกแค่อาคารเดียวนะครับเป็นโรงเรียนเล็ก
ครับ
ๆนะครับ แต่ก็เราจะเราจะเห็นว่าซ้อมกันกลางแจ้งอย่างเงี้ยครับ ร้อนพอสมควรเลยครับปกติที่เราจะเห็นกันภาพที่เราเห็นเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอยู่ในโรงยิม
ครับ อ่าใช่ครับ
อ่าอุปกรณ์ครบๆซ้อมกันเต็มที่นะครับ
ครับ ครับผม
แต่มาเจออย่างนี้นะครับ กลางแจ้งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็ค่อนข้างที่จะชำรุดเสียหายเยอะนะครับ
อืม
แต่ก็ยังพัฒนากันสามารถไปเป็นตัวแทนระดับจังหวัดชลบุรี
ใช่ครับ
โอ้โหระดับจังหวัดเลยนะครับสุดยอดนะครับ
ครับ
ผมก็มาแล้วก็โหแบบเอ่อประทับใจนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าอะไรอะไรที่มันไม่พร้อมแต่สามารถทำผลงานได้ขนาดนี้ครับก็น่าสนับสนุนมากๆครับ
ครับ ครับผมและวันนี้ครับในนามของบริษัทโสภณเคเบิลทีวีและสื่อสารพัทยาของเราเราก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วเรามาทำอะไรที่นี่ครับพี่บอลครับ
ครับก็หลังจากที่มีการน้องๆเขาไปแข่งกัน ก็เราก็เห็นถึงความสามารถความจริงเราก็เห็นกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะแถวนี้เราก็มาเดินสายเคเบิลกันนะครับ
ครับ
เราก็เห็นเป็นโรงเรียนเล็กๆแต่แบบพอเราได้ได้ทราบข่าวว่าเป็นโรงเรียนที่ชนะระดับจังหวัดเป็นตัวแทนจังหวัดเนี่ยเราก็ไม่พลาดที่จะมาสนับสนุนนะครับเราเอ่อเป็นบริษัทที่เราต้องการที่จะสนับสนุนอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเราก็จัดเลยครับวันนี้เราเข้ามาแจกเงินกันเลยครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม อ่านะครับอยากให้พี่โบ๊ทครับฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยแบบบางคนที่เหมือนกับว่าอยากจะมาสนับสนุนหน่วยงานหรือว่าน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยควรจะต้องทำตัวยังไงบ้างครับ
ครับ อืม ครับก็แข่งของบริษัทเราในในวันนี้เราก็มาสนับสนุนในส่วนของการกีฬานะครับวอลเลย์บอลนะครับ
ครับ
แต่ดูจากสภาพโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ยังต้องการการเอ่อปรับปรุงบูรณะอีกเยอะนะครับ ก็ยังต้องการเงินทุนอีกพอสมควรนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้ท่านเอ่อสมาชิกโสภณเคเบิลทีวีหรือผู้ชมทางบ้านนะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนหรืออะไรเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับกีฬาอะไรในโรงเรียนไหนนะครับ โรงเรียนนี้น่าน่าสนใจมากครับมาดูสภาพเองแล้วก็จะรู้นะครับว่าเอ่อเด็กที่นี่มีคุณภาพแต่ยังขาดทุนทรัพย์อีกพอสมควรครับ
ครับ
ก็อยากจะเอ่อฝากว่าให้เอ่อช่วยมาช่วยโรงเรียนนี้กันนะครับ ก็ยังไงระดมทุนมาช่วยๆกันครับ
ใช่นะครับถ้าใครมาอย่างที่บอกที่พี่โบ๊ทมาถึงปุ๊บก็จะรู้ว่าจริงๆโรงเรียนนี้น่ารับการสนับสนุนอีกเยอะเลย
ครับ ครับ
นะครับต้องขอบคุณพี่โบ๊ทมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโสพลเคเบิลทีวีเป็นอย่างสูงนะคะที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในครั้งนี้นะคะซึ่งทางโรงเรียนก็ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆของโรงเรียนห้วยใหญ่นะคะแล้วก็ต้องขอฝากประชาสัมพันธ์แจ้งผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะร่วมเป็นกำลังใจนะคะส่งเสริมลูกหลานของเราให้ทุกคนนะคะให้ให้ก้าวถึงฝั่งตรงนี้ด้วยนะคะก็ถ้ามีสิ่งไหนที่เด็กๆนะคะยังต้องการรับการพัฒนาจากท่านก็หวังว่าทุกท่านคงจะให้การสนับสนุนค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับอีกหนึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆนั่นเองนะครับคือคนที่ยืนยืนอยู่ข้างๆผมเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับผมก็ครูอ่าสราลมนะครับผมชื่อเล่นก็เต๋านะครับก็คือเป็นอ่าครั้งที่สองนะครับที่ได้มีโอกาสออกอากาศ <laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็มีตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นไหมครับ
ครับผมก็นิดหน่อยก็ไม่คิดว่าจะมีวันอย่างนี้
อ่า
ก็คือเห็นแต่อ่าเห็นแต่โค้ชคนอื่นเขาเป็นกันนะครับผมระดับทีมชาติแต่แต่พอตัวเองแค่ระดับภาคหรือระดับจังหวัดแค่นี้เองครับผมแต่ก็ภาคภูมิใจครับผมที่ที่มีโอกาสมายืนตรงนี้และได้และได้ออกอากาศครับผม
ครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่นะครับโค้ชขอถามถึงน้องๆหน่อยว่าน้องๆแต่ละคนเนื่องจากว่าอายุเนี่ยก็คือรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีก็คือยังเด็กๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
เรามีวิธีการฝึกสอนยังไงครับถึงทำให้เขาเนี่ยได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดแบบนี้ครับ
ครับผมวิธีการนะครับผมก็คือมีเวลาให้เขาทุกทุกวัน
ครับ
ก็คือมีเวลาให้เขาแล้วก็มีเทคนิคและเทคนิคในการสอนนิดนึงทำให้เขาไม่เบื่อไม่ไม่ใช่ว่าเล่นเดิมๆทุกวันแต่การแต่การฝึกเดิมๆนี้ก็ทำให้เขาชำนาญ
ครับ
แล้วก็ได้มาตรฐานครับผมแต่ก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงในการฝึกซ้อมเขาและให้เวลากับเขาเยอะมากความพร้อมของทีมเราก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะโรงเรียนเราเป็นขนาดเล็ก
อืม
ผู้เล่นก็จะตัวเล็กตามไปด้วยความสูงมีอยู่แค่สามคน
ครับ ครับ
ที่ที่จะพอสู้กับเขาได้แต่นอกนั้นก็คือตัวเล็กดันจากป สี่ ขึ้นมาป ห้า แล้วก็ป หก อย่างเงี้ยครับผม ถึงจะยังไม่พร้อมแต่ก็ต้องไปสู้
ครับ
ครับผมเพื่อเพื่อเพื่อจังหวัดชลบุรี
อ่า
อ่าทำ
ก็ต้องทำให้เต็มที่
ครับผมอ่าตอนนี้ก็ไม่ได้ดูแค่โรงเรียนแล้วก็คือทำเพื่อจังหวัด
ครับ
ชลบุรีแล้วครับผม สำหรับโรงเรียนเล็กๆครับผม
อืม ครับผมนะฮะก็เห็นน้องๆในวันนี้นะครับจากน้องที่เล่นกีฬาธรรมดาทั่วไปวันนี้ครับพวกเขาได้เป็นตัวแทนจากจังหวัดชลบุรีของพวกเราแล้วนะครับร่วมให้กำลังใจนะครับส่งแรงเชียร์ให้กับน้องๆสักวันหนึ่งครับผมเชื่อว่าเราอาจจะได้เห็นน้องใครคนใดคนหนึ่งในนี้เนี่ยไปเป็นตัวแทนระดับทีมชาติเลยก็ว่าได้นะครับร่วมให้กำลังใจเขาเยอะให้การสนับสนุนเขาด้วยนะครับเพื่อให้ความฝันของทุกคนเป็นจริงครับแล้ววันนี้นะครับผมกับรายการโสพลโซเชียลนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับน้องๆนะครับแล้วก็โค้ชนั่นเองอย่าลืมนะครับให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ